คนที่มีโทสะจริตสูงแล้วแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นแรง มีคอร์สฝึกแบบเข้มข้นได้ผลจริงไหมคือทุกวันนี้รำคาญตัวเองมากที่เป็นแบบนี้ ตอนนี้ที่ปฏิบัติอยู่ก็คือพยายามเจริญสติคือโกรธแล้วแล้วก็รู้ว่าโกรธอันนี้เห็นบ่อยเลยนะแล้วก็มีสติขึ้นมาได้เป็นระยะระยะแต่ใจมันชอบวนกลับไปคิดถึงคนและเรื่องที่ทำให้เราโกรธซ้ำซากไม่จบ พอเริ่มคิดก็ไปไกลเลยค่ะ มันไม่มีสติดึงกลับมากว่าจะรู้ตัวก็ผ่านไปนานมาก แล้วบางครั้งก็ทำใจให้ปล่อยวางเลิกยึดมั่นถือมั่นได้บ้างแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีกนะเบื่อจังเลย บางครั้งโกรธตัวเองมากๆที่เป็นแบบนี้ รู้ว่ามันไม่ดีนะแต่ก็เลิกไม่ได้สักทีอ่าก็เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าจะ หาเครื่องทุ่นแรงนะเอาเครื่องช่วยกันจริงๆ แต่แต่ต้องทำจริงนะคือคือถ้าหากว่าตั้งใจจะทำแล้วเนี่ยแล้วล้มเลิกสักกลางคันเนี่ยเราก็อาจจะกลายเป็นคนที่ วกวนไปสู่อารมณ์โกรธอารมณ์โมโหได้มากขึ้นด้วยนะอันนี้เป็นคำแนะนำที่ ถ้าทำได้มีวินัยมากพอก็ได้ผลไปเลยแต่ถ้าทำไม่ได้นะแล้วก็คือคือตั้งใจไว้สูงแล้วเสร็จแล้วไปล้มเลิกกลางคันเนี่ย มันก็อาจจะ มีผล เหวี่ยงกลับไปเหมือนกันนะจากแทนที่จะบวกมากมันกลายเป็นมัน มันเพิ่มอารมณ์ลบได้มากขึ้นไปอีกคือความไม่พอใจในตัวเองได้นะคำแนะนำก็คือนะทำความเข้าใจว่าที่เราจะ มีอารมณ์เมตตาหรือว่าขี้เกียจจะโกรธนะคือคือมีความสุขมากพอที่จะขี้เกียจโกรธไม่รู้จะโกรธไม่รู้จะร้อนไปทำไมนะก็คือเราต้องสร้างภาวะความเยือกเย็นภาวะความสว่างภาวะความสุข ที่มันมีความล้นหลามให้ได้ขึ้นมาก่อน นะถ้าหากว่าไม่มีความสุขไม่มีความเยือกเย็นที่มันเป็นตัวตั้งอยู่ในจิตของเราแล้วเนี่ยบางทีการจะเอาเอาแต่ตามรู้ความโกรธหรือว่าเอาแต่ จะไปเจริญสติในระหว่างวันให้ทันเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่า อารมณ์โกรธเป็นเพื่อนกับเรามาทั้งชีวิตนะนี่ก็เอ่ยก็ น่าจะยี่สิบกว่าๆมั้งนะก็เป็นอยู่มาเป็นสิบสิบปีเนี่ยเราก็ เป็นเกลอแก้วกับความโกรธมามากกว่าความความเมตตานะเอาเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะพอพิจารณาพิจารณาอย่างนี้ก็ทำยังไงให้มันเกิดความสุขเกิดความเมตตาขึ้นมาได้แบบลัดๆนะก็แนะนำก็คือนะอย่างที่เคยรู้ไปแล้วนั่นแหละว่าสวดอิติปิโสนะแต่ว่ามีอะไรพิเศษ กำกับเข้าไปนิดนึง คือ เราต้องตั้งใจว่านะตื่นนอนตื่นตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยตื่นแต่เช้าตรู่ถ้าหากว่า เคยตื่นสมมุติว่าหกโมงเช้าอย่างเงี้ยขอให้ตื่นสักตีห้าครึ่ง คือคือคือเอ่อเช้ากว่าเวลาตื่นนอนเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะ ต้องต้องประมาณนั้นนะนะ แล้วก็ อาศัยเวลาครึ่งชั่วโมงนั้นน่ะมานั่งสวดอิติปิโส ด้วยความหวังว่าเราจะสวดโดยการเอาแก้วเสียงเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะสวดอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธและอย่าสวดแบบเอื่อยๆนะสวดต้องเต็มปากเต็มคำ สวดต้องอ่าสามารถปลุกให้ตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นมารับรู้ความสุขในรุ่งอรุณให้ได้บางคนเนี่ยสวดเนี่ยสวดแบบเอื่อยๆไปเนี่ยแทนที่มันจะดีนะมันกลายเป็นยิ่งกลับซึมเศร้าเข้าไปอีกเบื่อหน่ายหรือว่าขี้เกียจที่จะเจริญสติเข้าไปใหญ่ ต้องสวดแบบที่จะทำให้เกิดความตื่นตัวต้องสวดแบบที่จะรู้สึกถึงแก้วเสียงแล้วก็มีความสุขคือเอ๋ยก็ สวดอิติปิโสอยู่แล้วนะแต่ทีนี้เราตั้งใจอย่างนี้เลยว่าสวดอย่างน้อยที่สุดนะเช้าหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าเจ็ดจบคือใช้เวลาใช้เวลาไอ้ครึ่งชั่วโมงนี่ถ้าถ้าสมมุติว่า ครึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยเรา สวดได้สัก ยี่สิบสามสิบจบได้ยิ่งดีแต่ขอให้เป็นการสวดอย่างมีความสุขขอให้เป็นการสวดอย่างมีความรู้สึกว่าเออเช้านี้เราจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสุขในในการที่เราได้สรรเสริญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ อาศัยเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะมันจะมีกำลังมากพอเหมือนกับเป็นสมาธิ ในระดับ นะเกือบเกือบอุปจารสมาธิถ้าทำได้ทุกวันเป็นเวลาอย่างน้อยที่สุดสองเดือนนะจะรู้สึกว่าการสวดมนต์ของเราเนี่ยการสวดอย่างเปล่งเปล่งแก้วเสียงเต็มปากเต็มคำอย่างมีความสุขเนี่ย จะทำให้ทุกเช้ามีทุน เป็นความสุขเป็นความเมตตา เหมือนกับ ได้เก็บกักน้ำเย็นไว้นะอยู่ในแท้งใหญ่ในตัวเรา ความสุขความเย็นนั้นน่ะนะเอ่อ มันจะมีมากพอที่จะทำให้มีแก่ใจ นะ อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่ในระหว่างวันเนี่ยด้วยความรู้สึกเป็นสุข สุขมากพอที่จะเห็นความโกรธมันเกิดขึ้นเห็นความโกรธมันเป็นความร้อนมันเป็นของแปลกปลอมตรงนี้คือ keyword สำคัญนะ ถ้าหากว่าเราเป็นเกลอแก้วกับความโกรธมานานเนี่ยปกติเวลาโกรธขึ้นมาเราจะรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา นี่เป็นตัวเรา แต่ถ้าหากว่าทุกเช้าเราตื่นขึ้นมามีความสุขมีความเย็นมากๆระหว่างวันพอโกรธขึ้นมาเราจะเห็นเป็นเรื่องผิดปกติของจิต คือเห็นทันทีนะไม่ใช่ต้องเค้นสติให้เห็นนะ มันเห็นเอง เห็นออกมาจากความเย็นเห็นออกมาจากความสว่างทางใจที่มันกำลังมีความอิ่มมีความเต็มมีความใหญ่อยู่ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมองมองออกทันทีอ่านขาด ว่าความโกรธมันเป็นหนามแหลมทิ่มแทงจิต มันเป็นความร้อนที่ทำให้จิตมีความกระวนกระวาย เป็นความรู้สึกแย่ๆกับตัวเองที่นะมันอยู่มันจมอยู่กับภาวะ อกุศลอันมืดมน มันจะอ่านขาดณเวลาที่เกิดขึ้นเลยไม่ใช่จะต้องชะลอเวลาซะก่อนถึงจะได้เห็น แล้วถ้าเอ๋ยทำได้ นะทุกเช้านะสวดสวดแบบเนี้ยนะสักอย่างน้อยที่สุดเจ็ดจบสิบจบเนี่ย ตอนตอนแรกๆจะเบื่อจะ ยังไงก็แล้วแต่แต่พอสวดจนติดแล้วเนี่ยนะด้วยจุดประสงค์ด้วยเจตนาว่าเราเราจะเอาความสุขจากการสวดสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ตัวเนี้ยมันจะให้ผล คือมันจะก่อให้เกิดผลอันเป็นปัจจุบัน คือใจเราเนี่ยมันจะพลิกไป เปลี่ยนไปจากกระแสทุกข์เป็นกระแสสุข มันต้องกินเวลานิดนึงนะ คืออย่างถ้าทุกวัน นะด้วยความสม่ำเสมอสองเดือน คือคือแต่ละคนไม่เท่ากันนะแต่พี่กะว่าของเอ๋ยเนี่ยน่าจะประมาณสองเดือน สองเดือนเนี่ยน่าน่าจะน่าจะเห็นผลว่าเรานะเปลี่ยนจากชีวิตแบบที่มันขัดเคืองง่ายเป็นขัดเคืองยากขึ้น ขอขอให้มองกันละกันอย่างนี้นะว่าถ้า เป็นคนที่มีโทสะจริตมากๆนะเราจะมาใช้วิธีนี้เนี่ย ต้องใช้เวลากันเป็นเดือนๆนะของคนที่มีเมตตาเป็นทุนอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันมันจะเห็นเลยเห็นชัดมากๆรู้สึกเหมือนกับความสุขเนี่ยมันเอ่ออยู่ในใจตลอดเวลา ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งสวดมนต์ไม่ใช่เพื่อขออะไรทั้งสิ้นนอกจากเจตนาจะให้เกิดความสุข เพื่อให้เอาความสุขนั้นเป็นทุนอยู่ในอกอยู่ในใจนะจำตรงนี้ไว้ดีๆนะครับ